โอ้มันลุกยากจริง ลุกมันขึ้นอะไรเนี่ยเขาอ่อน ก็เดินมาจากท่านผมมัน ขึ้นไปป่าลงมาขึ้นไปนั่นลุกไปยัง เวลาที่นั่ง กับที่ลุกโซ่ก็ได้ นาฬิกาเนี่ยเราก็เตรียมได้เลย ห้าม
ที่ห้าพอดี
ที่ห้าพอดีละ ทำอะไรต่ออะไร เดี๋ยวแล้วเอาปากันไหว้พระย่อๆนะ ย่อๆไหว้ไปนี่เลยยายผมมันนั่นเถอะ มันกระดุกกระดิกยากเหลือเกิน ไหว้ย่อๆไหว้ย่อๆไปนี่เลย เอาจะนำว่าไปเลยพร้อมกันทีเดียว
อะระหังสัมมา
สัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิ
สวากขาโต
ภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนัมมัสสามิ
สุปฏิปันโน
ภะคะวะโต สาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ
นะโมตัสสะ
ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
เอา อันนี้จะเตรียม เลย นี่ก็เตรียมเลย เอาขยับมา ขยับอันนี้เข้ามา ให้มันได้หัตถบาท หัตถบาทแปลว่ายังไงเราเข้าใจไหม แปลว่าให้ได้หัตถบาทหัตถบาท หัตถปาสั่งแปลว่าบ่วงแห่งมือ หัตถปาสั่งคือบ่วงแห่งมือ เอาเกี่ยวเข้ามา เอาให้ว่าไปตามนั้นเลยล่ะ ก็แล้ว พระทั้งหมดเท่าไหร่นี้ มารวมอยู่ที่นี่เท่าไหร่ อะไร
55
เอาเริ่มเลย เริ่มเลย
ปวารณากรณโตปุเบนววิทังปุบกิจังกาตปังโหติ ตันควานธรรมจันจะตัทธปริปุชละนันจะอาสนะปัญญปนันจะปานิยปริโภชนิโยปทาปนันจะ ชันดารหานังภิกขุนังชันดาหารนันจะเตสัญเยวะอากตปวารณานังปวารณายปิ อาหารนันจะอุตุขานันจะภิกขุกนนาจะภิกขุณีนโมวาโดจาติ สัทธปุริเมสุจตุสุกิเจสุปริปุกิจังอิดานิสุริยาโลกัสสะอธิตายนติอปรานิตินิภิกขุนังวัตตังญาณันเตหิภิกขุหิ กตานิปรินิธิตานิโหนติ ทันดาหารณปวารณาอาหารณานิปนะอิหิสังอบัตหสีมายังหัตถปาสังวิจยิตวานิเสนานังภิกขุนังอภาวโตนติ อุตุขานังนามะเอตกังอติกันตังเอตกังอวสิทันติเอวังอุตุอาติคนัง อุตุนิถาปนาสาสเนเหมันตกิมหะวสานานังวเสนติเนหนติ อายังวสาโนตุอิมัสมิงจะอุตุมหิอธิกมาสวะเสนะนวาจะอุโปสถาเอกาจะปวารณาอิมินาปะเกนะเอกาปวารณาสัมปตาสตาอุโปสถาอติกันตาสุเวอุโปสถาอวสิทวาอิติเอวังสเบหิอายสมันเตหิอุตุขานังทาเรตบัง
เอวัง ภันเต
ภิกขุกนนานามาอิมัสมิงปวารณะเกปวารณทายสนิปติตาภิกขุเอตกาติภิกขุกนนา อิมัสมิงปนะปวารณะเก ปัญจปัญญาสาภิกขุสนิปติตาหนติอิติสเบหิอายสมันเตหิภิกขุกนนาปิทาเรตบา
เอวัง ภันเต
ภิกขุนีนโมวาโดปนาอิดานิตาสังนัตถิตายนติอิติสกระโนกาสานังปุปกิจานังกะตตา นิกรโนกาสานังปุปกิจานังปกติยาปรินิพพิตตาเอวันตังนววิทังปุปกิจังปรินิพพิตังโหตินิพพิเตจะปุปกิเจสเจโสดิวโสจาตุตสีปัณณรสีสามกีนมัญยตโรยถาจักวารณาปัณณรสี ยาวติกาจะภิกขุกัมมปตาสังฆปวารณาระหะปัญจวาตโตวาอติเรกาปกตตาปาราชิกังอนาปนาสังเขนวานุกิตา เตจะโคหัตถปาสังอภจิหิตวาเอกสีมายังสีตาเตสัญจะวิกาลโภจนาดิวาเสนะ วัตถุตภากาปฏิโยเจนวิจันติเตสัญจะหัตถปาเสหัตถปาสโตบหิกรณวเสนวเจตโบโกติวัจนียปุกโลเจนติ เอวันตังปวารณากมังอิเมหิจโตหิลักขเนหิสังกหิตังปัสสะกลังนามะโหติกาตุหิตรูปัง ปวารณากรรมสัพปตะกลตังวิริตวาอิดานิกริยมานาปวารณาสังเขนะอนุมาเนตบา
สาธุ
เริ่มเลย
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สุนาตุเมภันเตสังโฆ อาจปวารณาปัณณรสียะดิสังขัสสะปะตะกัลลังสังโฆสมานวสิกังปวารยะ สุนาตุเมภันเตสังโฆ อาจปวารณาปัณณรสียะดิสังขัสสะปะตะกัลลังสังโฆสมานวสิกังปวารยะ สุนาตุเมภันเตสังโฆ อาจปวารณาปัณณรสียะดิสังขัสสะปะตะกัลลังสังโฆสมานวสิกังปวารยะ
ถอยออกไปหน่อย ขึ้นก่อนนั่งคุกเข่าภาวนาต่อหน้าหลวงพ่อใจไหม เดี๋ยวค่อยๆ
สังฆังอาวุโส
ไม่ขึ้นอะไรก่อนนะ
สังฆังอาวุโสปวัต
สังฆังอาวุโส
ภวา
ปวาเรนิใช่
ภวาเรมิ
ดิเทนวาสุเตนวาปริสังกายโยวาวดันตุมังอายสมันโตอนุกัมปังอุปาดายะ ปัสสันโตปฏิกริสามิ ทุติยัมปิ
สังฆัง
อาวุโสสังคัมปวาเรมิ ดิเทนวาสุเตนวาปริสังกายวาวดันตุมังอายสมันโตอนุกัมปังอุปาดายะ ปัสสันโตปฏิกริสามิตติยัมปิอาวุโสสังคัมปวาเรมิ ดิเทนวาสุเตนวา ปริสังกายวา มดันตุมังอายสมันโตอนุกัมปังอุปาดายะ ปัสสันโตปฏิกริสามิ เสร็จแล้วนะเอาต่อไปเรื่อยๆเลยผมก็จะนั่ง อันนี้นั่ง ละนั่งแบบไหนก็นั่งแหละที่ชูไข่ อย่างว่าล่ะ โอ้ มันขัดปวดทุกอย่างเอาว่าไปเลยทำเลย
สังฆังภันเตภวาเรมิเตเทนวาสุเทนวาปริสังขายวาวดันตุมังอายสมัตโตอนุกัมพังอุปาดายะปัสสันโตปฏิกริสามิ ดุติยัมปิภันเตสังฆังภวาเรมิเตเทนวาสุเทนวาปริสังขายวาวดันตุมังอายสมันโตอนุกัมพังอุปาดายะปัสสันโตปฏิกริสามิ ตติยัมปิภันเตสังฆังภวาเรมิเตเทนวาสุเทนวาปริสังขายวาวดันตุมังอายสมันโตอนุกัมพังอุปาดายะปัสสันโตปฏิกริสามิ
เพื่อพูดภาวนาให้ได้ยินทั่วถึงกันนะ
สังฆังภันเตปวาเรมิดิเทนวาสุเตนวาปริสังกายวา วะดันตุมังอายสมันโตอนุกัมปังอุปาดายะปัสสันโตปฏิกริสามิ ดุติยัมปิภันเตสังฆังปวาเรมิ
เอาแล้วนะ
ดิเทนวาสุเตนวาปริสังกายวาวะดันตุมังอายสมันโตอนุกัมปังอุปาดายะ ปัสสันโตปฏิกริสามิตติยัมปิภันเตสังฆังปวาเรมิดิเทนวาสุเตนวาปริสังกายวาวะดันตุมังอายสมันโตอนุกัมปังอุปาดายะปัสสันโตปฏิกริสามิ
สาธุ
สังฆังภันเตปวาเรมิ ทิเทนวาสุเตนวาปริสังขายวาวดันตุมายสมันโตอนุกัมปังอุปาทายะสันโตปริกัสสามิ ทุติยมปิภันเตสังฆังปวาเรมิทิเทนวาสุเตนวาปริสังขายวาวดันตุมายสมันโตอนุกัมมังอุปาทายะสันโตปริกัสสามิ ตติยัมปิภันเตสังฆังปวาเรมิทิเทนวาสุเตนวาปริสังขายวาวดันตุมายสมันโตอนุกัม อุปาทายะสันโตปฏิคาริสามิ
หมดแล้ว หมดแล้ว หมดแล้วผม
แล้ว นี่คำว่าปวารณา คำว่าปวารณาพระ จะไม่ทราบก็มีนะ เวลานี้มันจะเป็นเพียง พิธีกิริยาออกมา จากความไม่มีธรรมในใจไม่มีวินัยในใจแล้วนะ เพราะว่าสังฆัมปันเตปวารมีคือปวารณาตนเปิดโอกาส ตนแก่สงฆ์ทั้งหลายที่นั่งรวมกันอยู่นี่ ด้วยการ คือเปิดเผยเปิดโอกาสให้การแนะนำตักเตือนสั่งสอนได้ ผิดพลาดประการใดได้เห็นก็ดีกิริยาการที่ไม่ถูกต้องนั้นได้ยินก็ดี กิริยาแห่งการแสดงหรือการพูดออกมาหรือได้สงสัยก็ดีแล้วนี่ล่ะ แล้วให้ตักเตือนสั่งสอน เมื่อทราบแล้วจะได้ปฏิบัติแก้ไขดัดแปลง ต่อไปความหมายว่าอย่างนั้น คำภาวนาจึงไม่ใช่เรื่องเล็กน้อยเปิดโอกาสไม่ให้มี ทิฏฐิมานะต่อกัน ไม่มีคำว่าชาติชั้นวรรณะ เป็นสัง ฆะหรือเป็นพระสงฆ์สากยบุตรเป็นอันเดียวกัน เปิดโอกาสให้กัน เพราะความรู้เราลำพัง คนเดียวเราไม่สามารถที่จะรู้รอบได้ในกิริยาความเคลื่อนไหวของตน จึงต้องได้อาศัยผู้อื่นคอยแนะนำตักเตือนสั่งสอนนับแต่ครูบาอาจารย์ลงมา ถึงพระ เพื่อนฝูงด้วยกัน ได้คอยแนะนำตักเตือนสั่งสอนกัน เปิดโอกาสให้กันเพื่ออรรถเพื่อธรรมไม่ได้เพื่อทิฏฐิมานะฐานะสูงต่ำอะไรเลย สิ่งเหล่านั้นไม่ใช่ธรรม ความเป็นธรรมก็คือความเปิดโอกาสเพื่ออรรถเพื่อธรรมคือความถูกต้องดีงามแก่ตน เมื่อเห็น ท่านผู้อื่นผู้ใดได้เห็น ความไม่ดีไม่งามของเราที่แสดงออก ด้วยการได้เห็นได้ยินได้ฟังได้สังเกตสงสัยก็ดี ท่านนั้นก็จะได้เตือนเราก็จะได้รับไว้ประพฤติปฏิบัติ เรื่องทิฏฐิมานะนั่นเป็นเรื่องของกิเลส การเปิดโอกาสตักเตือนซึ่งกันและกันนั้นเป็นเรื่องของธรรม เพราะเราอยู่ด้วยกันหลายคน อาจมีความผิดพลาดจึงต้องเปิดโอกาสให้ แนะนำหรือตักเตือนซึ่งกันและกันได้ให้พากันเข้าใจตามนี้ นี่แหละพระโอวาทของพระพุทธเจ้า ถ้าต่างคนต่างปฏิบัติตามพระโอวาทนี้อยู่เราทุกคนเท่ากับศาสดาประทับอยู่บนศีรษะของเรา คือพระธรรมพระวินัย ซึ่งเป็นองค์แทนของศาสดา เราปฏิบัติตามหลักธรรมหลักวินัยอยู่นี้เท่ากับเราเทิดทูนศาสดาประหนึ่งพระองค์ประทับร่างอยู่บนศีรษะคือหัวใจของเราทุกคนทุกคน นี่เป็นธรรมสดสดร้อนร้อนธรรมของพระพุทธเจ้า ไม่ได้เป็นความคลือความล้าสมัยดังกิเลสที่มันล้ำยุคล้ำสมัยเหยียบย่ำทำลาย ศาสนาคือธรรมวินัยอยู่เวลานี้ดาดดื่นจนเกิดความสลดสังเวช นี่ไม่ใช่ธรรมไม่ใช่วินัยแต่ดาดดื่น ในศาสนาทุกวันนี้มีแต่ของปลอมเต็มบ้านเต็มเมืองเต็มวัดเต็มวา จึงน่าสลดสังเวชพวกเราทั้งหลายผู้มุ่งวัดผู้ทำอย่าให้มีกิริยา อาการอย่างนั้นออกมาทางกายทางใจทางวาจาทุกอย่างเป็นอันขาด นี่เรียกว่าเทิดทูนพระศาสดาคือหลักธรรมหลักวินัย ด้วยอาการแสดงออกของตนทุกอย่างให้พากันจำเอานะ <coughs> เอาละวันนี้พูดเพียงเท่านั้นแล้วนะเอาพากันกราบจ้ะ กราบ หมดแล้วละ งั้นผมพากราบเอากราบไปเลยเอากราบเลย พอแล้ว เอาละเอาเลิกกันได้เลย จะลุกขึ้นอีก โอ้ยลุกมันลุกไม่ขึ้นอ่ะมันอ่อนเนี่ยเข่าอ่อน เข่าลุกไม่ขึ้น เอาละมา ไป นี่ฉันข้างนอกนะ ฉันข้างนอก ออกมาทางโยมนะเดินจงกรมนี่ธรรมดาธรรมดานะเวลาจะนั่งเวลาจะลุกนี่สำคัญมาก ไม่มีปัญญานั่งไม่ทันตกไปก่อนเลยตรงเลย ลุกไม่ได้ป้าเดี๋ยวนี้ล้มเลย ตัวนี้สำคัญมาก นั่งไม่ค่อยช่วย